สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำวิธีการดูไม้เลวไม้ดีอ่ะคำว่าไม้เลวเนี่ยมันดูยังไงดูนี่อันนี้นี่คือเชลโลสีสันนี่สวยเลยนะ paint ด้วยมือ ไม้เลวคือไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าไม้เลวก็คือตาไม้นั่นเองอะถ้าเรามามองไปที่บริเวณกำแพงเห็นไหมเราจะเห็นอย่างเงี้ยเขาเรียกมันมีตาไม้ tone wood เนี่ยมันห้ามมีตาไม้เด็ดขาดถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ wood โอเคแต่อย่างเงี้ยตาไม้นี่เขาเรียกว่าไม้เลวแล้วนะ แล้วก็ soundpost ล้มเห็นไหมสิ่งที่บอกว่าไม้เลวคือมันพอหย่อนสายปุ๊บ ไม้มัน จะหลวมทันทีแล้วก็เรียกว่าไม้มันยังมีชีวิตอยู่ข้างนอก ปกติแล้วเราจะต้องบ่มแผ่นหลังใน ยี่สิบห้า ปีที่เคยบอกนะวิธีการดูแผ่นหน้าคืออย่างน้อย สิบ ปี สิบห้า ปี ให้ดูนะครับว่าทำไมผมถึงรู้ว่ามันเป็นเชลโลจีนลูกค้าสงสัย สีที่ drop อยู่ข้างในเนี่ยอันนี้ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะถ้ามองจากแสงส่องเข้าไป อันนี้คือทีแปลงลักษณะถ้าเป็นงานปานีตเนี่ยเขาจะปิดรูแล้วก็ทาสี แล้วก็เอาไอ้ไม้เสียบลูกชิ้นเสียบที่ตูดนะแล้วแขวนไว้หรือยังไง แต่เนี่ยแผ่นหลัง มี frame สวยหมดเลยนะแต่นี่เขาเรียกว่า Chinese frame นะครับทำไมถึงรู้ว่า Chinese frame มันก็ต้องประสบการณ์นะครับดูนะครับมันขึ้นสเปซสปะเลยนะ อันนี้ European frame ดูนะครับอันนี้ผ่านมาแล้วนะ เกือบยี่สิบปีนะตัวนี้นะ ของคุณโลธาซันเกอร์อันนี้เขาเรียกว่าไม้ดีดูแผ่นหน้านะ เราไม่นับร่องรอยที่มันเป็นพวกรอยถลอกนะเราดูเฉพาะไม้ทางไม้เนี่ยมันจะไม่มีตาไม้เขาเรียกว่าไม้ดีนะครับอันนี้ไม้คัดเกรด หรือว่า European Tone Wood นั่นเองนะครับตัวนี้ ส่วนไอ้ตัวนี้นี่เขาเรียกว่าไม้ชั้นเลวอีกสิบปีร้อยปีมันก็ยังเป็นไม้เลวอยู่นะตามองตาไม้เนี่ยอะไรพวกนี้ อ่ะคลิปนี้ก็เลยมาสอนว่า วิธีดูไม้แล้วก็เดี๋ยวเราเอา soundpost ออกให้เขาแล้วอย่างหนึ่งข้อเสียของการที่ซื้อเชลโลที่ไม่ใช่ ผลิตในเวิร์กช็อปของเราเนี่ยทุกอย่างคือมีค่าบริการอย่างเช่นเราจะเอา soundpost ของเขาเนี่ยตั้งให้เขาเนี่ยถ้าเป็นเชลโลเราซื้อไปแล้วเนี่ยของเรานะฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่เชลโลเราคิดตังค์ โอเคคลิปนี้เราจบไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวจะยาวเกิน เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย